คุณนายกับลูกชายของคุณนายอ่ะฆ่าคนอย่างเลือดเย็นใจดำอำมหิตผิดมนุษย์ อย่างคุณนายนะ มันต้องเจอไอ้นี่
ลุยเลยฉันจะฟ้องพวกแกทุกคนเลย เอาให้ถึงผบตรเลยด้วย ใครที่มันหมิ่นประมาทฉันฉันจะเอาเลยถึงที่สุด
แต่เราต้องทำตามหน้าที่นะครับ และคุณศรีดากับคุณสาวิทเนี่ย เอาคุณมินตราไปไว้ที่ไหนแสดงให้ดูหน่อยสิครับ ไปเอาตัวไปไป
นี่นี่ ยุ่งกับฉันนะ ทำไมฉันต้องแสดงด้วยล่ะ เรื่องอะไรล่ะ ฉันไม่ไปหรอก
หยุดนะ หืม อีนางคุณนายใจร้ายทำผิดแล้วยังไม่ยอมรับผิดอีกเหรอ
นางแหวน นางแหวนแกแกมาเยาะเย้ยฉันเหรอมาเยาะเย้ยฉันใช่ไหม
คุณนายกับลูกชายของคุณนายอ่ะฆ่าคนอย่างเลือดเย็นใจดำอำมหิตผิดมนุษย์ อย่างคุณนายนะ มันต้องเจอไอ้นี่
ลุยเลยจะบ้าเหรอเนี่ย
ไอ้ชั่ว
จะฟ้องแก กลับเลยสิจะฟ้องแกให้หมดทุกคนเลย
ฟ้องเหรอ เชิญฟ้องไปเลยฉันไม่กลัวแกเลย
ปล่อยฉันนะ
แม่แม่ช่วยด้วย
อะไรแล้วแต่เอ๊ะฉันจะเอาตัวไม่รอดเลยไอ้ นี่หยุดนะนางแหวนโอ๊ย
แม่ไม่ได้หวังเลยไม่ได้
แม่ ไอ้ เป็นไงลูก
หนีใช่ไหม
ตายแล้วตายแล้ว ไป ออกไป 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 ไอ้บ้าดิไอ้บ้า ออกไปนะออกไป ไอ้ไปนะ ไปไปนะอย่ามายุ่งกับฉันนะไปด้วยนะนี่เอ๊ะไม่ได้หยุดนะนางแหวนฉันจะฟ้องแกฉันจะฟ้องแก พวกชั้นต่ำไอ้พวกไร้การศึกษา ไอ้พวกหมาหมู
โอ้โห นี่อีนางคุณนายช่วยดูสารลูกตัวเองหน่อยนะถ้าตอนนี้พวกฉันเป็นหมาหมู่อ่ะ แกก็เป็นอิหมาขี้เรื้อนนั่นแหละ
นางแหวน
หมาขี้เรื้อน
แม่
แต่เอ๊ะ อะไรเนี่ยทำไมเป็นอย่างนี้ลูก บ้าพวกนี้นี่
พวกคุณนะคะฟังเอาไว้เลยว่าอีนางคุณนายคนนี้มันด่าพวกคุณว่าคนชั้นต่ำไร้การศึกษาลุย
ขอมีเธอแค่ได้พบเธอจะเจอเรื่องใดไม่หวั่น เธอนั้นคือแรงแห่งแสงตะวันให้ฉันก้าวเดิน อยากพบหน้ากันสบสายตากันคิดถึงเหลือเกิน เมื่อไรความห่างเหินจะจบสิ้นลงสักที